ทางหน้าคือ องค์พระธาตุสีโคตรพี่น้อง อ๋อน้ำของ น้ำของขึ้นขนาด ได้ปลาอยู่บ่ บันไดพญานาคหน้าวัดนาโบ ขี้หยอกขี้เหยื่อไหลมาข้างเต็มเลยพี่น้อง
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เดินวัดพระธาตุศรีโคตบอง เมืองท่าแขกเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องมา อัปเดตเบิ่งสถานการณ์น้ำของขึ้นอยู่ทาง เมืองท่าแขกพี่น้อง น้ำของมาแห้งตอนนี้ มาเบิ่งทางจุด หน้าพระธาตุศรีโคตบอง โอ้เพิ่นปูโตนอนไหมเนาะนี่ เพิ่นปูตัวนอน หน้าพระธาตุสีโคตร งามขนาด ทางหน้าคือ องค์พระธาตุสีโคตรพี่น้องพระธาตุมิ่งขวัญของ พี่น้องชาวแขวงคำม่วน โอ้เป็นตามื่นขนาด ฝนตก ทั้งวันทั้งคืนเนาะ ใครจะเพิ่นเอาอันนี้มาใส่ ถ้าบ่มีอันนี้ยันมื่นอยู่ โอ้เป็นตามื่นขนาดพี่น้อง ตอนนี้ทางด้านหลังของ พระธาตุสีโคตรนะเพิ่นกำลัง ก่อกันเจือนอยู่เนาะ เพราะว่า น้ำเซาะหลาย เพิ่นก็เลยเฮ็ดกันเจือนหั้นนะเนาะ เพิ่นถมดินออกไปประมาณ โอ้เกือบสามสิบเมตร หรือว่าสามปลายเมตรนี่ละ ห้ามเข้าพี่น้องเพิ่นบ่ให้เข้าเนาะ แต่ว่าเบิ่งอยู่ข้างนอกได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ อ๋อน้ำของ น้ำของขึ้นขนาด เกือบสิล้นฟังแล้วพี่น้อง น้ำของขึ้น ฝั่งทางอ่า นครพนมเนาะบอนมันต่ำมันจะท่วมหมดละ เพิ่นเฮ็ดเป็นสองชั้นตอนนี้ ชั้น ชั้นเทิงสุดแล้วแม่นอ่าเพียงกับ เดินพระธาตุเลยเนาะ เพิ่นน่าจะเฮ็ดกำแพง ออกไปใส่ น่าจะทุบกำแพงตัวเก่าเนาะพี่น้องนี่ กำลัง ก่อสร้างอยู่เนาะ สุดยอดเลย เพราะว่าอ่ากำแพงบนเก่าเนี่ยมันใกล้ตาฟังโพดน้ำมันเซาะมัน อาจจะเฮ็ดให้ ตาฟังเจือนหั้นนะ น้ำคลองขึ้นสูงอีหลีพี่น้องเลย ตอนนี้มวลน้ำกำลังไหลลงมาแต่ทางทางเหนือเนาะ มาแต่ทางนครหลวงเวียงจันทน์ องค์พระธาตุศรีโคตรบองเนาะเพิ่นก็มีการปรับปรุง อ่าหลายอย่าง มีการตกแต่งเนาะ มีการประดับประดา ทุกๆปีพี่น้องเนาะ สิไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งอยู่ทางด้านเทิงพี่น้อง บริเวณห้วยปากซีมัง เขตบ้านอ่า บ้านจอมอ่าท่าแขกใต้เนาะ หรือว่าเขตบ้านจอมแจ้ง ข้างหน้านี่แม่นห้วยปากซีมังพี่น้อง อ๋อระดับน้ำขึ้นสูงขนาดนี้ ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดครัวเนี่ยถือว่าเพิ่นบ่คูนดินขึ้นนะ ถือว่าท่วมแล้วเนาะ อ๋อ ห้วยปากซีมังบ้านท่าแขกใต้ บางจุดบางเขตที่ที่ว่ามันต่ำก็ท่วมแล้วเนาะ ปากซีมัง ได้ปลาอยู่บ่ <laughs> พี่น้องเขาเพิ่นมาตึกสะดุ้ง เต็มเลย บาทได้บาทบ่ได้เนาะโอ้ได้ปลาขาวใหญ่ ส่วนลายปลาซิวบ่ โอ้ปลาบางๆโอ้ทางพุ่นแห่งหลาย มาเบิ่งโซนนี้พี่น้อง เส้นทางแคมของใหม่ โอ้น้ำลายเลยพี่น้อง ทางฝั่งลาวยังสูงอยู่เนาะ โอ้แต่ยานแท้ ทางฝั่งไทยท่วม บ่อนมันต่ำเนาะ อีกประมาณ แมตรหนึ่งแมตรปลายน้ำสิไหลขึ้นฝั่งพี่น้อง ถือว่า น้ำหลายเลยพี่น้องปีนี้ นี่เป็น ปากห้วยซีมัง จักขี้เหยื่อจักขอนไม้พี่น้องไหลมาจากทางเหนือพู้นเต็มเส้นทางเลียบแคมป์ของแห่งใหม่เมืองท่าแขกยามเช้าพี่น้องตอนนี้เวลาสิบโมงเช้าฟ้ายังบดมืดครึ้มอยู่เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกหมดคืนอ่าหากมาเช้ามื้อเช้านี่พี่น้องทางเส้นนี้ตอนแรกก็สิมีพี่น้องชาวเมืองท่าแขกเฮาเพิ่นมาออกกำลังกายมาย่างลิ้นหลายนะเป็นตาคึกคื้นเนาะเส้นทางเพิ่นหากะเฮ็ดใหม่เป็นการพัฒนาแล้วก็เป็นการขยายเส้นทางเนาะอยู่ในตัวเมืองท่าแขกปีสองพันยี่สิบห้านี่ถือว่าตัวเมืองอ่าเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนี่ก็หรือว่าเมืองอื่นๆก็มีการได้รับการพัฒนาหลายพี่น้องโดยเฉพาะแม่นถนนหนทางเนาะพื้นฐานโครงร่างต่างๆงามพี่น้องทางเส้นนี้เนาะบ่าวสอนยังมากเลยวิวก็ดีธรรมชาติยังงามสามารถแนมเห็นวิวทั้งสองฝั่งเนาะฝั่งท่าแขกก็สามารถแนมเห็นได้เนาะจุดนี้มันจะโค้งสามารถแนมเห็นวิวทางบ้านนั่นเราโพไซเนาะแนมของหน้าวัดนันทคามกลางได้อย่างอีกแมตรปลายเท่านั้นนะน้ำสิไหลขึ้นแล้วพี่น้องแต่ว่าเส้นทางเพิ่นคูนดินขึ้นสูงอยู่มารวมกับเส้นทางก็จะเป็นประมาณอีกสองเมตรเนาะวันนี้เป็นบริเวณหน้าวัดจอมแจ้งเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเส้นทางใหม่เป็นเส้นทางตัดผ่านวัดเลยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเส้นทางแคมป์ของเขตบ้านจอมแจ้งเนาะเป็นถนนสายบันเทิงพี่น้องเลยมีร้านอาหารร้านขายตำขายหยังหลายอยู่เขตนี้เนาะยามแลงสิมีผู้คนมาเลาะมาเที่ยวเนาะเขตนี้หลายนะคึกคืนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่แคมป์ของบ้านเราโพไซ เขตอ่าต่อหน้าวัดกลางพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังตก ฝนฝอยเนาะตกบ่แห้งพอปานใด เบิ่งระดับน้ำโขงน้ำคลองมันเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย ทั้งมีฟองทั้งมีเศษไม้อย่างไหลลงมาเนาะ นี่เป็นโรงแรมที่เพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะใกล้จะสำเร็จแล้ว หลายชั้นเติบ ประมาณสิบชั้นบ่ แคมป์ของบริเวณปากห้วยซีมังเนาะข้างหน้าคือ เอ่อปากห้วยสะคามขออภัยพี่น้องบ่แม่นห้วยปากซีมังเนาะ ตอนนี้เพิ่น มีการเจือนเนาะ ก็มีทุกบ่อนนั่นแหละแต่ว่าบ่อนนี้บ่มีต้นไม้อะนะ เบิ่งน้ำพี่น้องเลย ถือว่าขึ้นสูงขนาด อีกประมาณเมตรกว่าหรือสองเมตรน่าสิเลยละ ทางลมคือผามไซ บ่อนเพิ่นจัดงานบุญช่วงเฮือเนาะ ย้ายบ่อนจากปากห้วยสะคามลงมาอยู่ทางลุ่มนี้ ได้หลายปีแล้ว สิไปเบิ่งอีก บ่อนหนึ่งเนาะอยู่ด้านเทิงหน้าวัดนาโบพี่น้อง ต่อหน้าคันไดพญานาค ข้างหน้าคือวัดนันทคามกลาง เพิ่นเฮ็ด ตายวัดใหม่ งาม ชี้ไปทางหน้านี่เป็นบ้านท่าแขกกลาง ข้ามขัวห้วยสะคามไปพี่น้อง ก็ห้วยสะคามมันน้ำ น้ำคลองดันขึ้นมาเนาะ น้ำไหลขนาด พี่น้องเขาก็ตึกสะดุ้งเลย แคมคลองบอนผามไส้เก่าเนาะพี่น้อง ปากห้วยสะคาม ทางด้านเทิงเด้อนี่บ้านท่าแขกกลาง เบิ่งรับน้ำจนว่าท่วมต้นไม้พี่น้อง ตึกเก่าสมัยฝรั่งก็ยังยังอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าบ่มีคนอาศัยอยู่ละ ทางด้านเทิงนี่ก็สิมีร้านอาหารแล้วก็มีโรงแรม บริเวณหน้าน้ำพุท่าแขกพี่น้อง จากน้ำพุหาวัดนาโบ พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำของบริเวณหน้าคันไดพญานาคเนาะ คันไดพญานาคหน้าวัดนาโบ เบิ่งน้ำขึ้นพี่น้อง ถือว่าขึ้นสูงพอสมควรเนาะ ปกติคันไดก็มีความยาว เกือบสามสิบเมตรนะ ยังเหลือประมาณสิบเมตรเนาะท่วมไปเกือบสามเมตรละ วัดนาโบ วัดใหญ่ประจำเมืองท่าแขก ข้างหน้าคือด่านเรือ ข้ามไปนครพนมเนาะ ก็พี่น้องทางลง ท่าเรือบักเก่าแต่ก่อนเนาะ น้ำท่วมขึ้นสูงขนาดนั้น ขี้หยอกขี้เหยื่อไหลมาข้างเต็มเลยพี่น้อง นี่คือโรงแรมริเวอเรียพี่น้องโรงแรมระดับ สามสี่ดาวในเมืองท่าแขก นี่เป็นเรือโดยสารเนาะเอาไว้ ขนส่งผู้โดยสารจากฝั่งลาวไปไทยฝั่งไทยมาลาว นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะเที่ยวเบิง สถานการณ์น้ำโขงขึ้น อยู่ทางเมืองท่าแขกเนาะมาฮอดนี้ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้กำลังใจบ่าวสอนเด้อเนาะมาฮอดนี้ ขอลาไปก่อนเด้อสบายดี